ตกใจเสียงระเบิดแล้วไม่เรียบร้อยมือ
เมื่อกี้ใช้ยิงเรา
รายงานตัว
แน่นมากแน่นมาก ลุ้นกันอยู่ครับโอเค ท่านไหนสำรองท่านนี้เหรอ แต่ว่าผ่านหลักสูตรผ่านอะไรกันมาหมดแล้วนะครับ ชมทั้งทีมแหละนะเพราะว่ามันต้องประกอบกันนะในเรื่องของการตั้งในเรื่องการเตรียมอะไรทั้งหลายนะ อืมมีใบประกาศให้ด้วยใช่ไหม
การอากาศโยธินบัดนี้ได้เสร็จสิ้นการยิงจรวด เพื่อเป็นเกียรติแก่พลยิงกับผมขออนุญาตให้ท่านผู้บัญชาการ
ครับขออนุญาตบันทึกภาพครับ เรียบร้อยครับ
ลำดับถัดไปขออนุญาตถ่ายรูปหมู่ร่วมกัน
สักครู่นะครับ
บอกไม่ปรากฏสัญชาติ ไอ้นี่ที่ร่วม ใจออกไปทำลายใช่ไหม มีฝังอยู่ไหมเนี่ย น่าจะทะลุ เศษนี่มันเกิดจากอะไรมันจะมีเม็ดลูกปลาอยู่ข้างในหรือว่าเป็นไอ้ตัวตัวเปลือกที่มันแตกต้องนิ่งเออรู้เปล่าไม่ใช่อะไรหรอกมันรู้อยู่ว่าโอ้โหสายตาไม่รู้กี่คู่จับตามองอยู่
นี่คือห้าคนสุดท้าย
นี่ยิงไปแล้ว
ครับนี่ห้าคนสุดท้าย
อืม มีลูกตำรวจด้วยใจว่าอาจจะมีโอกาสได้
นี่เป็นท่อเปล่า
ต่างประเทศหรือว่า ที่สำคัญที่สุดคือความ เล่นเลยไม่ได้นะต้องลองก่อน
ประกอบไปด้วยแบตเตอรี่สี่ก้อนครับมันอยู่ที่ stand ทั้งสี่ก้อน แล้วก็อยู่ใต้ท่อ
ไอ้นี่ก็ถือว่าจำหน่ายแล้ว
จำหน่ายแล้วครับที่ผู้การมีค่าท่านขอ
เราก็คือขอตัวเนี้ย
แต่ว่าไอ้ขาตั้งไม่ได้เอาไว้ให้
จะประกอบด้วยหลักๆอยู่สามส่วนก็จะมี
อ๋อก็อยู่
ตัวขาตั้งครับ เครื่องเล็งแล้วก็ท่อจรวดในท่อยิงใช่
อ๋อมีนี่ด้วยใช่ไหมนี่จะมีแบตหนึ่งสองสามสี่
ใช่ครับ เมื่อยิงไปแล้วจะสามารถถอดเปลี่ยนท่อแล้วเอานัดใหม่ไปใส่ได้แล้วยิงทำการยิงได้ภายใน
เอานัดใหม่ก็มาทั้งท่อนี้แล้วก็เกี่ยวลงล็อกครับนี่แล้วก็นั่งอ่า
ครับมาทั้งท่อ ครับ
operate จริงคนยิงเป็นคนแบบเกี่ยวเองหรือ
อ่ามีพลบรรจุ
คนบรรจุก็จะเราก็นั่งเล็งติดพัน
ต่างหากครับ ครับใช่ครับ คนยิงก็จะมีหน้าที่เล็งเป้าหมายอย่างเดียวครับ คนบรรจุก็จะมีหน้าที่เอาบรรจุเอาจรวดท่อนัดใหม่มาใส่
เดี๋ยวบอกกองบินเขาแล้วกันเดี๋ยวพี่เอาท่อ พี วี ซี ทาสีให้
อยู่ครบเลยพี่ทั้งทั้งรองทั้งเต๋ครับ
เอาไว้ตั้งในห้องพักผ่อนอะไรแบบแขวนอย่างของเอ่อ ห้องพักผ่อนที่ตาคลีเห็นไหมเขายังเอาลูกจรวดไพทอนหรืออะไรมาห้อยไว้อยู่เลยเออ ที่ถึงถามไงลูกจรวดอะไรเราแบบที่มันหมดอายุมาให้สรรพาวุธเขาถอดบินขับถอดหัวระเบิดแล้ว
อยากทราบในเรื่องของภารกิจวันนี้ครับที่มีการฝึกซ้อมครับอย่างไรบ้างครับท่าน
ครับผมก็จะเป็นวงรอบนะครับที่กองทัพอากาศเรานะครับโดย กรมทหารต่อสู้อากาศยานอากาศยานหน่วยบัญชาการอากาศโยธินนะครับมีวงรอบในการที่จะ ฝึกและทดสอบจรวด อาร์ บี เอส เจ็ดสิบ ซึ่งใช้ในภารกิจ ป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพอากาศนะครับเรามีวงรอบ การฝึกและทดสอบทุกปีนะครับวันนี้ก็ฝึกเป็นที่เรียบร้อยก็ผล การปฏิบัติก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับเป็นที่น่าพอใจ แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของ กรมต่อสู้อากาศยานหน่วยบัญชาการอากาศโยธินนะครับแล้วก็กองทัพอากาศที่ กำกับดูแลในการฝึกซ้อมในการเตรียมคน เพื่อสนองตอบภารกิจของกองทัพอากาศนะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนเกิดความมั่นใจนะครับอย่างภาพที่เห็นออกมานะครับเราทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กองทัพอากาศมีความพร้อมในการป้องกันน่านฟ้าไทยครับ
แล้วในเรื่องของยุทโธปกรณ์ ทันสมัยที่จะนำเข้ามาใน กองทัพอากาศเนี่ยอย่างไรบ้างครับท่าน
ครับตอนนี้กองทัพอากาศเราก็มีแผนในการจัดหาจรวด ต่อสู้อากาศยานในพิสัยกลางนะครับซึ่งมีระยะยิงไกลมากกว่า อาร์ บี เอส เจ็ดสิบ เพิ่มเติมครับแต่ก็ยังอยู่ในกระบวนการจัดหาครับ
มั่นใจได้เลยว่ากองทัพอากาศ ปกป้อง ฟ้าของเราได้
แน่นอนครับกองทัพอากาศเรามีวงรอบแล้วก็เห็นความสำคัญในเรื่องของการปฏิบัติภารกิจเต็มรูปแบบให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดครับเรามีการวางแผนมีการเตรียมบุคลากรมีการเตรียมยุทโธปกรณ์เพื่อที่จะรองรับภารกิจ ปกป้องน่านฟ้าไทยอยู่แล้วครับ
อยากจะพูดอะไรเสริมสักนิดไหมครับในเรื่องของ ยุทโธปกรณ์และก็ในเรื่องของกำลังพลของกองทัพอากาศ
ครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนมั่นใจนะครับ แล้วก็เชื่อมั่นศรัทธาให้ความร่วมมือกับกองทัพอากาศนะครับ เงินภาษีของพี่น้องประชาชนนะครับนำมาเพื่อปกป้องน่านฟ้าไทย เพื่อให้ พี่น้องประชาชนนะครับมีเสรีภาพในการ ทำมาหากินอยู่กินกองทัพอากาศพร้อมที่จะปกป้อง ประเทศชาติครับ